จนคิดว่าได้ยินเสียงหนูนะครับ ผมจึงจะจี้จังซี่นะครับ จึงจะจี้ จี้ จี้ จี้ใส่ตัวนะครับ อ่ะ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งสเต็ปการสั่นตอกของผมนะครับ พี่น้องหลายคนก็ อาจารย์หลายคนเพิ่นก็บอกว่านะครับ สั่นนะครับ สั่นสาดลงซี้นะครับ สาดลงนะครับ สาดลงซี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าสั่นเป็นวงกลมแน่นะครับ บางท่านก็ว่าสั่นกลับไปกลับมาแน่จั่งซี้ ประมาณจั่งซี้นะครับ บางคนก็จับลักษณะจั่งซี้นะครับ บางคนก็จับลักษณะจั่งซี้นะครับ บางคนก็ไขว้นะครับ บางคนก็จี้นะครับ บางคนกำเป็นอันเดียวนะครับ อ่ะ ผมจะบอกว่าเทคนิคผมนะครับ ผมบ่มีเทคนิคหยังนะครับ ผมมาแต่สั่นนะครับ จับถนัดมือ แล้วก็สั่นให้มันเนียนนะครับ สั่นให้มันเนียนนะครับ สั่นให้มันเนียน ข้อมืออ่อนๆนะครับ สั่นนะครับ บ่จำเป็นต้องว่าสั่นบาดซ้ายบาดขวานะครับ ผมก็สั่นตามจังหวะนะครับ บางเทื่อก็สั่นขึ้นสั่นลงสั่นขึ้น วนไปวนมาอยู่หั่นนะครับ วนไปวนมานะครับ จนคิดว่าพ้อหนูนะครับ จนคิดว่าพ้อหนู ผมก็อยากจะจี้จั่งซี้ ผมจะสั่นค่อยลงนะครับ ถ้าคิดว่าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ผมก็จะสั่นปกติผมเนี่ย จะสั่นเคาะเคาะซาวหาไปเรื่อยนะครับ ซาวหาจนคิดว่าได้ยินเสียงหนูนะครับ ผมจึงจะจี้จั่งซี้นะครับ จึงจะจี้ จี้ จี้ จี้ใส่ตัวนะครับ จี้ใส่ตัวแล้วก็จี้ใส่หม่องมันมานะครับ จี้ใส่ตัว จี้ใส่หม่องมันมา อ่ะ พี่น้อง เทคนิคสำคัญนะครับ ของการสั่นตอกนะครับ สั่นให้มันเนียนนะครับ สั่นให้มันเนียน สั่นให้มันเนียน สั่นให้มันเป็นตาเข้านะครับ หนูเป็นตาเข้านะครับ สั่นให้มีจังหวะนะครับ สั่น จับจั่งใดก็ได้พี่น้อง จับจั่งซี้ก็ได้ กำจั่งซี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ เอาถนัดเจ้าของนะครับ บ่ต้องไปเบิ่งผู้อื่นนะครับ เจ้าของถนัดแบบใดก็เอาจั่งซั้นนะครับ นี่เทคนิคผมเข้าสั่นตอกนะครับ บ่มีตายตัวเลยพี่น้อง มันก็สั่นซ้ายสั่นขวา หลบซ้ายหลบขวาไปเนี่ยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เทคนิคการสั่นตอกของผมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเทคนิคการเข้าหมายของผมนะครับ ไปพี่น้อง